วันนี้อยู่กับผมนะครับ รถแต่งหล่ออีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ Toyota Fortuner สองจุดสี่ S Leader ความพิเศษของเขาคือเป็นสีบรอนซ์เงินหลังคาดำครับ คันนี้ หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มาดูกันว่าแต่งเป็น จี อาร์ Sport หนึ่งล้านเก้าแสน และจะหล่อเท่ขนาดไหนนะครับ คันนี้เซตนี้ทั้งเซตผมแต่งให้ฟรีนะครับ ทั้งกระจังหน้าท้ายหลังคาดำรวมถึงเจ้าตัวเบาะหนังด้วยนะครับ มาดูด้านหน้าก่อนนะครับ ด้านหน้าไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ bi-beam นะครับ ไฟสูงต่ำในหลอดหลอดเดียวกันนี่เป็นงานแท้นะครับ ก็ยังไม่มีการอัปเกรดเท่ๆแบบนี้นะครับ ไฟตัดหมอกเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ ตกแต่งด้วยตัวเขี้ยวสีดำนั่นเองนะครับ แผ่นเพจ จี อาร์ ติดให้นะครับ พร้อมกระชน พร้อมกันชนด้านหน้า พร้อมกระจังหน้าแบบสไตล์ จี อาร์ เท่ๆแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น ไฟกลางปะเอ้ยโทษนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของเขี้ยวตกแต่งสีดำนะครับ ไฟเลี้ยวเป็นแบบเดิมนะ ยังไม่มีการอัปเกรดนะแต่ก็หล่อเท่เหมือนเดิมนะครับ ล้ออลอย สิบแปด นิ้วเดิมเป็น สิบเจ็ด นิ้วนะ นี่เป็นล้ออลอย สิบแปด นิ้วสไตล์ จี อาร์ เท่ๆเลยนะครับ มาพร้อมยางขนาด สิบแปด นิ้วเช่นเดียวกันนะครับ หลังคาดำเงาพ่นสีจากศูนย์บริการโตโยต้าโคราชของเรานะครับ รวมถึงกระจกมองข้างดำเงาซ้ายและขวาด้วยนะครับ ไฟเลี้ยวเป็นแบบเดิมนะครับ เป็น แอล อี ดี อยู่แล้ว มือจับประตูนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถเท่ๆเลยนะครับ อันนี้มาดูด้านหลังนิดนึงนะครับ ล้ออลอยด้านหลังก็ สิบแปด นิ้วเช่นเดียวกันลาย จี อาร์ ซึ่งมีเฉพาะที่นี่เท่านั้นนะครับ มาดูงานด้านหลังนิดนึงนะครับ สปอยเลอร์หลังนะครับติดเรียบร้อยนะครับ แผ่นเพจ จี อาร์ เรียบร้อยนี่เป็นงานแท้นะครับ สเก็ตกันชนด้านหลังนะครับ เป็นลาย จี อาร์ เท่ๆแบบนี้นะครับ มีความสปอร์ตและสวยมากๆ กล้องมองหลังมีให้อยู่แล้วจากศูนย์นะครับ รถคันนี้เป็นรถที่สวยดีประหยัดและราคาไม่สูงครับ หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ก็ถือว่าว้าวแล้วนะครับ ด้านในเป็นเบาะผ้านะ แต่ว่าคันนี้ลูกค้าจะอัปเกรดเป็นตัวเบาะหนังนะครับ นี่เบาะผ้าเท่ๆแบบนี้ก็ได้นะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะ แต่อัปเกรดเป็นหนัง จี อาร์ ลาย Kevlar ผมก็ทำให้นะครับ ภายในด้านหลังอันนี้ก็ภายในภายในด้านหน้าก็ประมาณนี้ครับ โทษที ด้านหน้าก็จะเป็นเบาะผ้าแบบนี้นะครับ ออกแบบให้โอบกระชับนั่งสบายลักษณะนี้เลยนะครับ แต่ว่าอันนี้ลูกค้าเขาจะออกแบบ ให้ติดตั้งเบาะหนัง จี อาร์ Version อยู่แล้วพวงมาลัย multifunction หน้าจอ Android Auto Apple CarPlay รองรับหมดเลยนะครับ เกียร์ออโต้หก สปีดนะฮะนี่ก็มีให้ครบนะครับ โหมดการขับขี่ก็ถือว่าครบเลยสำหรับเจ้าตัวคันนี้ หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สีบรอนซ์เงินหลังคาดำอัปเกรด จี อาร์ Sport ลูกค้าเลือกได้ว่าจะเอาล้อ สิบแปด นิ้วหรือล้อ ยี่สิบ นิ้วลาย จี อาร์ แจ้งผมมาได้เลยนะครับ ถือว่าแต่งครบจบที่ศูนย์พร้อมการรับประกัน สนใจโปรคันนี้ติดต่อเข้ามา ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม เซลล์เสน่ห์ครับ แล้วก็ผมมีจองออนไลน์แล้วก็ส่งมอบรถทั่วประเทศไทยด้วยนะครับ หวังว่าจะถูกใจสำหรับรถแต่งนะครับ พร้อมกับการรับประกันด้วยนะครับ ทักเข้ามา ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม หรือเบอร์โทรนี้หรือไลน์นี้ก็แอดเข้ามาได้นะครับ วันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ